ท้องผูกสองแบบ ยาระบายเลือกยังไงให้เหมาะ และ สี่ อย่างที่ลำไส้ขอเพื่อการขับถ่ายที่คล่องมากขึ้น เวลาที่มีคนมาปรึกษาเรื่องท้องผูกเนี่ย แดงจะถามก่อนเลยว่าเขาท้องผูกแบบไหน เพราะว่าท้องผูกเนี่ยถ้าแบ่งกว้างๆนะคะ มันจะมีสองแบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง อึแข็งค่ะ อึแข็งแบบนี้แปลว่าท้องผูกจากไฟเยอะ แล้วก็น้ำน้อยนะคะ กับแบบที่สองก็คืออึไม่ได้แข็งเลย แต่ว่ามันไม่มีลมจะเบ่งอ่ะ คือมันไปนั่งในห้องน้ำแล้วมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอยากถ่าย แบบนี้ก็คือลมน้อยนะคะ ต้องเพิ่มไฟเพื่อที่จะไปเพิ่มลม แล้วก็ทำให้มีลมในการผลักออกมามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นยาระบายที่จะให้ในคนสองกลุ่มนี้ก็จะไม่เหมือนกัน เรามาดูแบบแรกกันก่อนก็คือเคสของคนที่ท้องผูกเพราะว่าอึแข็งนะคะ สาเหตุของท้องผูกแบบที่อึแข็งเนี่ยนะคะ ก็จะมาจากพฤติกรรมที่ทำให้ไฟเยอะทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารรสจัด โดยเฉพาะรสเค็มกับรสเผ็ดนะคะ ที่มันช่วยไปเพิ่มไฟในร่างกาย ทำให้มันเผาทำให้น้ำเนี่ยมันยิ่งแห้งนะคะ แล้วก็กินอาหารที่ย่อยยาก เนื้อสัตว์ของทอด พวกนี้ก็จะตกค้างในลำไส้ สามสี่ วันเลยนะคะ กว่ามันจะออกไปเป็นอุจจาระเนี่ย มันก็จะเพิ่มความร้อนในร่างกายของเราได้ แล้วก็ทานน้ำน้อยค่ะ อาจจะไม่อยากลุกขึ้นไปปัสสาวะบ่อยๆ หรือว่าหลงลืมในการทานน้ำ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง สุดท้ายจะเป็นเรื่องของการอั้นนะคะ บางทีมีชีวิตรีบเร่ง หรือว่าอาจจะไม่ได้มีวินัยในการขับถ่ายก็ทำให้อุจจาระแข็งได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่ท้องผูกโดยที่มีอาการของอุจจาระแข็งเนี่ยนะคะ ยาที่ควรจะให้เนี่ยก็คือจะเป็นยาที่เพิ่มน้ำในระบบลำไส้ แล้วก็ลดความร้อนในร่างกายลงนะคะ พอร่างกายของเรามันเย็นลงเนี่ย แล้วก็มีน้ำเพิ่มมากขึ้น การขับถ่ายก็จะออกมาได้โฟลว์ยิ่งขึ้น อึก็จะไม่ได้แข็งเล็กๆเป็นลูกกระสุนอีกต่อไปนะคะ ยากลุ่มนี้แดงเห็นอยู่หลายตัวเหมือนกัน อาจจะเป็นตัวนี้ก็ดีนะคะ มันจะมีสมุนไพรพวก พวกเมล็ดบูชเชอรี่นะคะ ที่จะพองตัวเป็นเมือกลื่นๆนะคะ เคลือบอุจจาระเอาไว้ มีพวกรูบาร์เพิ่มปริมาณน้ำในลำไส้ แล้วก็ฝางเฟิงช่วยปรับสมดุล แล้วก็ลดความร้อนในร่างกายนะคะ กับอีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่มพวก เอ่อตรีผลานะคะ ที่มันจะมีส่วนผสมของกรดน้ำเต้า แล้วก็ยาระบาย พวกขับลมต่างๆอะค่ะ มีฝักคูณ ใบมะกา พวกนี้ก็จะช่วยลดความร้อนในร่างกาย แล้วก็มีรสเปรี้ยวช่วยเพิ่มน้ำในระบบทางเดินอุจจาระ ทำให้อุจจาระของเรามันนิ่ม แล้วก็ออกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ กับอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีลมเบ่งค่ะ กลุ่มนี้ก็คือไฟน้อยนะคะ ไฟน้อยทำให้ลมน้อย ไม่มีอะไรที่อยากจะทำให้มันผลักออกมาเลยนะคะ กลุ่มนี้ต้องเพิ่มการทานอาหารที่มีรสร้อนค่ะ สมุนไพรที่มีรสร้อนต่างๆ ขิงข่ากระชายกะเพราโหระพาตะไคร้ พวกนี้นะคะ หรือถ้าสุดๆแล้วก็พึ่งยาระบายที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรเหล่านี้แหละค่ะ ก็คือพริกไทยล่อน พริกไทยดำ ดีปลีนะคะ จะมียาระบายอยู่หลายตัวเลยที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเหล่านี้ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีดีปลีนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำ สมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะคะ มันจะช่วยเพิ่มไฟแล้วก็เพิ่มลมในการผลักของเสียออกมาได้ดียิ่งขึ้น อีกอย่างนึงก็คือการเลี่ยงการกิน พวกผักใบเขียวอย่างเดียวอะค่ะ กินสลัดผักอย่างเดียวโดยที่มันเย็นเกินไปอะมันก็จะเป็นการไปลดไฟในตัวลงทำให้ระบบขับถ่ายไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะคะ คนที่เป็นโรคท้องผูกเรื้อรังเนี่ยนะคะ ยาระบายแน่นอนว่าช่วยได้ แต่ว่าก็คงไม่ได้มีใครอยากที่จะดำรงชีวิตอยู่โดยที่อาศัยตัวช่วยก็คือยาระบายตลอดไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันดีกว่าว่าลำไส้ของเราเนี่ยที่มันรับบทหนักในการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ขับถ่ายของเสียออกไปเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างที่จะช่วยมันในการขับถ่ายของเสียออกไปได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วลำไส้ของเราต้องการแค่สี่อย่างเองค่ะ ก็คือ หนึ่ง น้ำ สอง กากใยอาหาร สาม จุลินทรีย์ชนิดดี แล้วก็สี่สภาวะที่ผ่อนคลายนะคะ มาดูทีละตัวกันเลย น้ำค่ะ สามในสี่ของอุจจาระของเราคือน้ำนะคะ ถ้าในหนึ่งวันเราได้รับปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้อุจจาระของเราเนี่ยนิ่ม แล้วก็ขับเคลื่อนออกมาได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะคะ น้ำวางไว้ใกล้ตัวและพยายามจิบทั้งวันนะคะ ก็จะช่วยให้เป็นด่านแรกในการที่จะปรับสมดุลร่างกายของเราเลยค่ะสองก็คือกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์ค่ะ กากใยอาหารเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะคะ ก็คือชนิดแรกละลายในน้ำ จะมีอยู่ในพวกผลไม้นะคะ สองก็คือจะเป็นชนิดที่ไม่ละลายในน้ำ ตัวนี้แหละค่ะที่มีผลในการเพิ่มมวลของอุจจาระ เพิ่มน้ำหนักของอุจจาระทำให้มีการขับออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้น อันนี้จะอยู่ในผักค่ะ ธัญพืชต่างๆ แล้วก็ข้าวกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยควรจะมีผักอยู่ในมื้อเสมอ กินผักไปก่อนเป็นอย่างแรกเลย ผักเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเส้นใยที่มันจะไปช่วยเป็นไม้กวาดอะค่ะ กวาดเอาสิ่งตกค้างในลำไส้ของเราเนี่ยออกมา แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยมันโล่งมากยิ่งขึ้นนะคะ สามก็คือจุลินทรีย์ชนิดดีค่ะ คนที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังเนี่ยต้องกลับมามองในเรื่องนี้นะคะว่าลำไส้ของเรามีจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยน้อยเกินไปหรือเปล่า คือในลำไส้เราจะมีจุลินทรีย์ชนิดที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ถ้ามีไม่ดีเยอะกว่าเนี่ยมันจะเกิดปัญหามากมายเลย คือหนึ่งระบบย่อยก็จะไม่ดีนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อบางคนเป็นภูมิแพ้เป็นผื่นคัน ก็เกิดมาจากจุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ชนิดดีหรือโพรไบโอติกอยู่ในไหนบ้าง มันจะอยู่ในพวกอาหารที่หมักดองนิดนึงนะคะ แต่ว่าเน้นว่าเป็นพืชผักนะคะ พืชผักหมักดอง เช่น กิมจิ มิโซะซุปนะคะ หรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตที่ทำจากนมถั่วเหลืองแบบนี้ เราก็สามารถทานได้ มันก็จะเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปในลำไส้ของเรา แล้วก็ช่วยย่อย ช่วยปกป้องไม่ให้ลำไส้ของเราติดเชื้อได้ง่ายด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ พรีไบโอติก พรีไบโอติก เป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กนะคะ ที่มันมีอยู่ในอาหารของเราเนี่ยแหละ แล้วมันจะไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็ก แต่มันจะตรงไปที่ลำไส้ใหญ่เลย แล้วมันจะไปเป็นอาหารของโปรไบโอติก หรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดีค่ะ ทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ พรีไบโอติก นะคะ จะอยู่ในพวกกระเทียม หัวหอม หน่อไม้ฝรั่ง กล้วยดิบ มะละกอดิบ กระเจี๊ยบเขียว อะไรพวกนี้นะคะโปรแล้วก็พรีไบโอติกเนี่ยนะคะ มันก็สามารถหาได้ตามอาหารทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ อย่างส่วนตัวแดงเนี่ยตอนเช้าแดงก็จะทานโยเกิร์ตที่ทำจากนมถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะทาน กระเทียมหัวหอมพวกนี้ทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถั่วก็ทานอยู่บ่อยๆ ทานทั้งเปลือกเลยนะคะ แล้วก็จะทานพวกหน่อไม้ฝรั่งหรือว่ากะหล่ำปลีบ้างนะคะ ตามเมนูที่เปลี่ยนไป กินแบบนี้แหละค่ะ กินสลับๆกันไป แต่ว่ากินให้หลากหลาย เหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะ สี่ก็คือสภาวะที่ผ่อนคลายค่ะ ลำไส้ของเรามันมีสมองสั่งการของมันเองนะคะ มันจะทำงานได้ไม่ดีเลยในสภาพที่ร่างกายของเรามีความเครียด มีความวิตกกังวล มันจะนิ่งไปหมดเลยค่ะ มันจะหดเกร็ง มันจะไม่ทำงาน มันจะไม่ค่อยขยับเขยื้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองลดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ปรับสภาพจิตใจของเราให้ผ่อนคลายสบายๆนะคะ สภาวะที่ผ่อนคลายสบายๆ ก็จะทำให้การขับถ่ายของเรากลับมาเป็นปกติอีกครั้งค่ะ สรุปนะคะ สี่ ปัจจัยที่จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้โฟลว์มากยิ่งขึ้น มีอยู่ สี่ ตัวด้วยกันก็คือ หนึ่ง น้ำค่ะ สอง ไฟเบอร์ หรือว่ากากใยอาหารโดยเน้นกากใยที่ไม่ละลายน้ำนะคะ สาม จุลินทรีย์ชนิดดี แล้วก็อาหารของมันนะคะ สี่ ก็จะเป็นสภาวะร่างกายจิตใจที่ผ่อนคลาย สี่ อย่างนี้ค่ะ เราลองทำดูนะคะ ปรับสมดุลในตัวเองดู ก็น่าจะทำให้การขับถ่ายของเรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ